สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตรปักหลักร้อยบนนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า สูตรปักหลักร้อยสูตรนี้ คำนวณยังไงนะครับ ก็จะบวกเยอะหน่อยนะครับ สถิติวันนี้นะครับ สิบห้างวดนะครับ วิธีการคำนวณ วิธีการคำนวณนะครับ ก็คือ ใช้ หลักพัน สี่ครั้งนะครับ บวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วย สองครั้ง บวก หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกหลักร้อย หมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วย หมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหลักร้อย หมุนครั้งที่สอง สองครั้ง แล้วก็บวก หลักหน่วยหมุนครั้งที่สาม สี่ครั้งนะครับแล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวก สองแล้วก็บวกสองนะครับก็จะออกมาเป็น คู่แล้วก็เป็นคี่นะครับถ้าเป็นคี่ก็ ก็จะเป็นสามห้าเจ็ดถ้าเป็นคู่ก็จะเป็นแปดศูนย์สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็จะเป็นคู่หมดทุกตัวนะครับ อ่ะงวดแรกนะครับก็ผลการคำนวณได้ แปดศูนย์สองนะครับ ก็ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ สองศูนย์เก้านะครับ หลักร้อยก็คือสอง ก็เข้าที่เลขสอง ก็ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีทำนี่นะครับ ไปทำย้อนหลังดูนะครับเพราะว่าวันนี้ มันบวกเยอะ ถ้าลุงเนียงจะบวกให้ดูทุกงวดมันก็จะใช้เวลาเยอะไปนะครับ ก็เลย จะ บอกวิธีการคำนวณนะครับงวดแรกส่วน ทำการคำนวณให้ดูนั้นจะไปทำ งวดสุดท้ายของงวดนี้นะครับก็คือ เอ่อท้ายๆคลิปนะครับ <coughs> มาดูงวดต่อมานะครับ คำนวณได้ สามห้าเจ็ดนะครับ ก็ สามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับหลักร้อยก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมา ได้สามห้าเจ็ดอีกนะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหลักร้อย ก็คือเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดอีกนะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้ เก้าหนึ่งสามนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสามเจ็ดเจ็ดนะครับหลักร้อยก็คือสาม ก็เข้าที่เลขสามนะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้สี่หกแปดนะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือแปดเก้าสี่นะครับหลักร้อยก็คือแปด ก็เข้าที่เลขแปด งวดต่อมา คำนวณได้หนึ่งสามห้านะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือห้าหกสามนะครับ หลักร้อยก็คือ เลขห้า ก็เข้าที่เลขห้านะครับ งวดต่อมา คำนวณได้สองสี่หกนะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือ หกแปดเจ็ดนะครับหลักร้อยก็คือหก ก็เข้าที่ เลขหกนะครับ งวดต่อมานะครับ คำนวณได้แปดศูนย์สองนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ สอง สอง เจ็ดนะครับ หลักร้อยก็คือสอง ก็เข้าที่เลขสอง งวดต่อมา คำนวณได้ เก้า หนึ่ง สามนะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือสาม แปด แปดนะครับหลักร้อยก็คือสามก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมานะครับ คำนวณได้เก้า หนึ่ง สามนะครับต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ สาม ศูนย์ เก้านะครับ หลักร้อยก็คือสามก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้านะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือสาม ห้า สองนะครับ หลักร้อยก็คือสาม ก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมานะครับ คำนวณได้หนึ่ง สาม ห้าอีกนะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือสาม เก้า สองนะครับ หลักร้อยก็คือสาม ก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมาคำนวณได้ ศูนย์ สอง สี่นะครับ สามตัวบนที่ออกก็คือสอง สี่ หกนะครับหลักร้อยก็คือสอง ก็เข้าที่เลขสอง อ่ะทีนี้มาดู งวดต่อมานะครับ สองงวดนี้จะทำวิธี คำนวณให้ดูนะครับ อ่ะ เก้า สี่ สาม หกได้หก สองได้สอง หก สองได้สอง เก้า หนึ่งได้เก้า หก หนึ่งได้หก ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง สองได้สอง แปด สาม ยี่สิบแปด สี่ สาม สิบสองได้สอง หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม บวกสองก็ได้ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อมา สามตัวบนที่ออกงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ออก สาม สอง สี่นะครับสาม สอง สี่หลักร้อยก็คือสามก็เข้าที่เลขสามนะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งเดือน สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับมาดูกันนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบได้ศูนย์ สาม หนึ่งได้สาม สี่ สองได้แปด สอง หนึ่งได้สอง เก้า หนึ่งได้เก้า ห้า หนึ่งได้ห้า หนึ่ง สองได้สอง สี่ สี่ สิบหกได้หก สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวก หกก็เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ก็เป็นสามสิบเก้านะครับ เอาอีกทีนะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหก เป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกสี่ก็เป็นสามสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า บวกสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองก็ได้ สามนะครับ เอาละครับ หลักร้อย สามตัวงวดนี้นะครับก็คือ เก้า หนึ่ง สามนะครับเป็นงวดประจำวันที่หนึ่ง นะครับขออภัยใช้ปากกาผิดหนึ่ง เดือนสิงหา หกแปดนะครับ ก็คือเก้าหนึ่งสามนะครับเป็นหลักร้อยงวดนี้นะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สามนี่มาบ่อยเหลือเกินนะครับ มาไม่รู้กี่งวดแล้ว ห้างวดแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับ งวดนี้สามจะมาอีกหรือเปล่านะครับ จะเป็นงวดที่หกไหมก็ลองนำไปพิจารณาดู ถ้าไม่ชอบสามก็มีหนึ่งกับเก้าให้เลือกนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทั้งนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ